เฮ้ย ว่าอยู่มัน มันผิดทาง มันไม่เข้าเออ โอ้ย
ค่ะตอนนี้ช่างกำลังเจาะนะคะสำหรับที่ห้อยกระจกค่ะ เสร็จแล้วเหรอคะ
เสร็จแล้วน่าจะน่าจะจบแล้วล่ะ
ทุกคนคะ <laughs> ห้องน้ำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะติดกระจกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ได้ห้องน้ำใหม่นะคะ นี่ค่ะ มีน้ำอุ่นด้วย มีทอยเล็ตใหม่ๆด้วยนะคะ สวยมากค่ะ ก็ขอขอบคุณช่างนะคะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ขาวสะอาด ลายก็สวย ชอบชอบชอบ ขอบคุณนะคะ